ดอกนี้จุก จตุพรสวนอดิศร ก้มหัวแม่ชีบวชใหม่ จตุพรเฉ่งเพื่อไทย ด้อยค่าก้าวไกล เป็นสามเณร ฟาดกลับไม่ดูตัวเอง ยกยอแม่ชี เพิ่งบวชใหม่เป็นเจ้าอาวาสพรรค ให้พวกพรรษาแก่ๆ ก้มกราบไหว้ ดึงสติการเมือง อยู่ที่ประชาชนยอมรับ คุณค่าวัดกันด้วยกติกาเลือกตั้ง ไม่ได้วัดกันที่พรรษาแก่ๆ แล้วก้มไหว้แม่ชี ลูกอดีตเจ้าอาวาสพรรค ย้ำ สุชาติยืนหนึ่ง ประธานสภา เกมถูกวางไว้ นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะล้อมรวมประชาชน เฟซบุ๊กไลฟ์ ประเทศไทยต้องมาก่อน ตอน หน้าไหว้หลังหลอก โดยระบุพรรคเพื่อไทย แสดงพฤติกรรมกลับไปกลับมาเพื่อก่อปัญหา และมุ่งแย่งชิงตำแหน่งประธานสภามาครอบครอง ถึงกับออกแบบเกมการเมืองด้วยการด้อยค่า เปรียบพรรคก้าวไกลเป็นสามเณรอ่อนพรรษา จะเป็นเจ้าอาวาสวัดไม่ได้ แต่กลับย้อนทิ่มแทงพรรคตัวเอง ที่ยกชูแม่ชีบวชใหม่เป็นเจ้าอาวาสพรรค ให้พวกแก่พรรษาก้มกราบไหว้ในทุกวัน นายจตุพรกล่าวว่า ตำแหน่งประธานสภาไม่เกี่ยวกับการเปรียบเทียบแบบสามเณรหรือพระบวชใหม่ หากพรรคเพื่อไทยใช้วาทะด้อยค่าทางการเมืองเช่นนี้ คงถูกย้อนเช่นกันว่า แล้วพรรคตัวเองเสนอแม่ชีเพิ่งบวชมาเป็นเจ้าอาวาสได้อย่างไรกัน หนำซ้ำพระแก่พรรษาในพรรคยังโค้งหัวกราบไหว้แม่ชีบวชใหม่เสียอีก หรือพรรคสามารถทำได้ เพราะแม่ชีบวชใหม่เป็นลูกอดีตเจ้าอาวาสพรรค พระแก่พรรษาจึงต้องนั่งกราบอยู่ทุกวัน ส่วนพรรคก้าวไกลนั้นแม้เป็นพรรคของสามเณรบวชใหม่ แต่ประชาชนยอมรับเลือกมาด้วยเสียงอันดับหนึ่ง แต่วัดเก่าค่ำครึมีพระแก่พรรษามากมาย กลับเอาแม่ชีมาเป็นเจ้าอาวาส ดังนั้นทางการเมืองจึงไม่ควรด้อยค่ากัน ถ้าอยากได้ตำแหน่งประธานสภาก็ควรพูดกันตรงๆ ไม่จำเป็นต้องแบ่งบทการแสดงพฤติกรรมหน้าไหว้หลังหลอก นายจตุพรกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยแบ่งบทกันเล่นเพื่อแย่งชิงตำแหน่งประธานสภานั้น มีลักษณะพูดกลับไปกลับมา เริ่มแรกบอกพรรคอันดับสองต้องได้ตำแหน่งประธานสภา แล้วต่อมากลับหลังหันเปลี่ยนมาบอกให้พรรคอันดับหนึ่งได้ประธานสภา สิ่งนี้หวังสร้างปัญหาภายในพรรคเพื่อไทยกันเอง อีกอย่างการประชุมพรรคเพื่อไทยที่โรงแรม เอส ซี Park เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานั้น ได้ให้นายอดิศรเพียงเกตขึ้นพูดเป็นคนแรก แล้วสื่อมวลชนถ่ายทอดสัญญาณทางการเมืองสู่สาธารณะจนจบ จึงให้สื่อมวลชนออกจากห้องประชุม ดังนั้นพฤติกรรมการเมืองเช่นนี้ เป็นการจงใจให้เกิดขึ้น เป็นการตระเตรียมไว้ของพรรคเพื่อไทย และไม่น่าใช่เหตุบังเอิญ นายจตุพรยืนยันว่าในเกมการเมืองที่ถูกออกแบบไว้นั้น ตำแหน่งประธานสภาเป็นของพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะพิจารณามุมไหนก็ได้พรรคเพื่อไทยอยู่ดี คือก้าวไกลยอมหรือไม่ยอมก็ได้ พรรคเพื่อไทยหรือเพื่อไทยมีมติยกให้พรรคก้าวไกลก็ตาม ก็ยังจะได้พรรคเพื่อไทยอยู่ดี ส่วนพรรคเพื่อไทยกล่าวหาว่า ถูกพรรคอื่นทำลายจนได้รับเลือกตั้งเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงนั้น นายจตุพรกล่าวว่า ต้องทบทวนกันซ้ำๆ จะพบว่าพรรคเพื่อไทยทำลายตัวเองทั้งนั้น เพราะไม่มีความชัดเจนในทางการเมือง ส่วนก้าวไกลประกาศความชัดเจนได้โดดเด่นกว่าในเรื่องการไม่จับมือกับสองลุง คือไม่รวมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นายจตุพรกล่าวว่าความไม่ชัดเจนต่างหากที่พรรคก้าวไกลแซงหน้าเพื่อไทยได้ ถามว่าใครไปทำลาย ก็ตัวเองทำลายตัวเองทั้งนั้น แล้ววันนี้ก็มาย้อนรอยเดิมอีกในตำแหน่งประธานสภา โดยจะใช้เอกสิทธิ์สสให้โหวตกันเอง แต่อยู่ดีๆ กลับมาบอกว่าพรรคอันดับหนึ่งต้องได้ ซึ่งเป็นการวางเกมของพรรคที่มีแม่ชีบวชใหม่เป็นเจ้าอาวาส ถ้าพรรคเพื่อไทยที่มีแม่ชีเป็นเจ้าอาวาสให้พระแก่พรรษาก้มกราบไหว้มีความชัดเจน และจริงใจกับพรรคก้าวไกลแล้ว ต้องให้นายสุชาติตันเจริญ เขียนหนังสือหรือออกมาพูดว่าจะไม่เอาตำแหน่งประธานสภา ถ้าถูกเสนอชื่อจะประกาศถอนตัวทันที สิ่งนี้เป็นการแสดงถึงความจริงใจ ไม่ได้วางเกมแย่งชิงจะเอาให้ได้ นายจตุพรกล่าวอีกว่า หากนายสุชาติปฏิเสธตำแหน่งประธานสภาแล้ว ตนจะพูดถึงอีกชื่อหนึ่งที่สำรองไว้ ซึ่งคนนี้เป็นคนที่ถอยไม่ได้ ดังนั้นการเมืองไม่มีความสลับซับซ้อนอะไร โดยเรียกนายสุชาติมาพูดจะไม่รับตำแหน่งประธานสภาให้ชัดเจนเลย ขณะที่พรรคก้าวไกลแม้เป็นพรรคใหม่หรือพระบวชใหม่แต่สอบได้เปรียญเป็นนักธรรมเอกกลับนิ่งเงียบไม่พูดถึงตำแหน่งประธานสภาเลย ถึงที่สุดแล้วตำแหน่งนี้ต้องรอเวลาให้ทำงานกันไปก่อน แต่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยยังเอาแต่พูดกลับไปกลับมาจึงไม่รู้จะเอาอย่างไรกันแน่ รวมทั้งกล่าวว่าในวันโหวตเลือกประธานสภานั้นพรรคเพื่อไทยจะให้เป็นเอกสิทธิ์ของสส โดยไม่โหวตกันทั้งพรรค ซึ่งตัวเลขที่ตนรู้มาขณะนี้มีเกินครึ่งของพรรคเพื่อไทยด้วย หลังจากนั้นเมื่อกลุ่มหนุนก้าวไกลรู้ว่าถูกทรยศ ดังนั้นวันเลือกนายกหรือวันแถลงนโยบายจะเข้าสภากันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ นายจตุพรกล่าวว่าการทำการเมืองครั้งนี้ต้องทำให้จบ ถ้าไม่จบก็ไม่ได้กลับบ้าน เพราะไม่มีอะไรไปแลกให้ทักษิณชินวัตรได้กลับบ้านอีกแล้ว นอกจากสมบัติที่ชื่อว่าพรรคเพื่อไทย จึงต้องทำให้จบลง โดยยอมนำไปแลกให้ทักษิณได้กลับบ้าน ไม่มีใครทำลายตัวคุณเองได้ นอกจากตัวคุณ พวกของคุณ หรือเจ้าของของคุณ อย่างไรก็ตาม ใครจะว่าอะไรก็ตาม ควรหันหลังดูพวกตัวคุณด้วย เพราะมีแม่ชีเป็นเจ้าอาวาส ให้พักแก่พรรษานั่งกราบไหว้อยู่ประจำ อีกอย่างการมอบตำแหน่งประธานสภาให้พรรคก้าวไกล ก็ไม่ใช่เรื่องเป็นลูกน้องใครหรือพรรคสาขาใคร แต่ต้องยึดตามกติกาที่มาจากการเลือกตั้ง นายจตุพรกล่าวว่ากติกาเลือกตั้งมีหลักให้พรรคอันดับหนึ่งได้ประธานสภา โดยวัดจากผลการเลือกตั้งไม่เกี่ยวกับพรรคสามเณรบวชใหม่ หรือเป็นพรรคมีพระแก่พรรษา ดังนั้นการพิจารณาการเมืองจึงควรต้องมีสติและหลักยึดกติกาให้มั่นคงไว้ พร้อมย้ำว่าการเมืองครั้งนี้ออกแบบกันไว้แล้ว ให้นายสุชาติเป็นประธานสภา ถ้าถอยไม่เอาก็มีอีกชื่อที่เตรียมไว้แล้ว แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม พลเอกประวิตรก็คือนายก เพราะเป็นเกมการเมืองที่ล็อกกันเอาไว้แล้ว ประเทศไทยต้องมาก่อน